ครับผมสวัสดีทุกท่านสุวิทย์ ช๊อบกีต้าร์ handmade ไม้ไทยนครศรีหรือว่าห้วไทรครับ วันนี้ก็มี body และคอมานำเสนอเป็นห่านของไม้ไทยครับ แต่ผมได้ตกแต่งกันบางแล้ว ก็ให้ ทุกคนได้ดูกับในคอกับเป็นไม้มะม่วงครับ ถึงได้ทำการถูไว้บางแล้วจอรู สำหรับใส่ลูกบิด ก็ตัวนี้ก็ น่าจะเป็นการต่อ กับ body เป็นเนื้อเดียวกัน สำหรับ body ก็เป็น body ไม้มะม่วงเช่นเดียวกันครับ เอาแบบไม้ไทยล้วนๆ body เป็นทรง Les Paul แต่เป็น body เจาะโปร่ง ไม้หน้านี้ก็น่าจะเป็น ไม้ปูเล่บ้านเรา และ ไม้ fretboard นี้ก็น่าจะเป็นปูเล่หรือจะเป็นไม้ขี้เหล็ก ตอนนี้ผมกำลังรออะไรอยู่เช่น เหล็กทัดฟอร์ดหรือเหล็กดัดคอ ส่วนอุปกรณ์ อะไรทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นปิกอัพหรือ saddle ก็กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะใช้ของค่ายไหน และ สำหรับ ไม้มะม่วงนี่ก็ได้ทำการ ทำเป็นรูปไว้บ้างแล้วเป็นการจ่อไว้แล้วและ คอผมได้จ่อแล้วจะเป็นการประกอบกันดูครับ จะอยู่ในทรงแบบนี้นะครับ เราทำกันในหายฝีมือคนไทย ไม้ไทยครับ ก็ ผมคิดว่าคงจะ เป็นเครื่องดนตรีได้กับไม้ไทยไม่ว่าเป็นไม้อะไรแต่เราก็ต้องสรรหารูปแบบหาเอกลักษณ์ของไม้ เรามานำประกอบกัน แต่มันจะได้ทุกอย่างนั้น หรือไม่ผมก็ไม่สามารถที่จะตอบได้เพราะกำลังค้นคว้า ไม้ fret body นี่ fretboard กับ fret คอ สำหรับทำ fret จะใช้ไม้ได้ดี ถึงมันก็มีไล่ตัวไม้ ไม้ตะเบกก็ใช้ได้ครับ เนี่ยครับ สำหรับไม้หน้านี่จะเป็นไม้ โอเล่ เป็นไม้ม่วงทั้งตัวก็ได้ ซึ่งตอนนี้ผมก็ทำไว้แล้ว แต่ถ้าหากจะเป็นไม้สั่งมาจากนอก ต้นทุนมันจะสูง ผมเลย มาคิด ว่าตอนนี้ เรามาหาไม้ไทยที่ว่าเหมาะสำหรับที่จะทำเป็นกีตาร์ หรือ ทำเป็นเครื่องดนตรีชนิดไหนก็ได้ครับ นี่ครับ ผลงานมีให้ชมครับ ทางบ้านคือสุวิทย์ ช๊อบกีต้าร์แฮนด์เมดไม้ไทยครับท่านใดสนใจก็เข้ามาแวะเวียนกันได้ครับมาดูได้ครับ ตอนนี้ก็มีทำอยู่ทุกวันครับ สำหรับตัวนี้ก็จะมีการคัด ลงดาดค่ายหรือจะทำไม้หน้าอีกที่แต่ตอนนี้กำลัง แตกไม้อยู่ ซึ่งก็ได้ทำการแตกไปบ้างแล้วแต่ ยังให้ดูกันไม่ได้เพราะว่ามันต้องจำไม้ของมือ นี่มาทำเสนอเป็นบอดี้ก่อนครับเบามากครับ เบามาก ถ้าว่าใส่ไม้หน้าใส่เครื่องแล้วผมประมาณน่าจะอยู่ในประมาณ2 กิโลกว่าๆไม่เกินนะครับ ก็มี น่าจะตกแต่งกันอีกต่อครับ เอาแบบไหนดีนี่ก็ทำคอไว้แล้วยาว สำหรับ จะตัดลายแบบไหน ไม้ลัง ด้านล่างนี่เป็นไม้มะม่วงทางทอนครับไม่มีเป๊ะไม้ทางชิลและหมอกแฟกรองใน สำหรับประกอบไม้หน้า ตอนนี้ก็กำลังรออะไร ซักฟอร์ด และการตัดสินใจ ใช้ ปิกอัพของขายไหน ก็ห้านไม่รีบครับผมก็จะทำไปเรื่อยๆโดยการคัดการเจาะ เป็นห่านแฮนด์เมด เครื่องไม้เครื่องมือก็มีไม่เยอะแต่ ทำด้วยใจรัก สำหรับการทำกีตาร์กับมันก็ต้องมีสูตร นี่จะเริ่มจากนัด ลงมา โซคอ ระยะความยาว กี่เซนติเมตรซึ่งมีอยู่ในโค้ดของมันแล้ว สำหรับจากคอกีตาร์มาตรงย่องหรือ saddle จะอยู่ประมาณ กี่นิ้วหรือ มันก็อยู่ในสูตร แต่สูตรนี้ผมก็ได้จดได้จำไว้ มาหลายปีแล้วแต่ มันต้องมีสูตรหมดครับ ระยะห่างความยาว มันความ สองของ เฟสจะต้อง ได้สเกล 25สเกล25จุด ผมก็จำได้เพียงเล็กๆน้อยๆมันต้อง มีครับไม่ใช่ว่ามันมีสูตร ไม่ใช่ว่าทำแล้วทำจอตรงนู้นก็ได้จอตรงนี้ก็ได้มันไม่ใช่ครับ มันต้องเอาเป็นหลักสูตรขึ้นมาเลย จอ ต้องวัด ไม่นั้น ความเพียรของซ้ายมันจะมี ครับ หลักสูตรมันมีมากับ จะจำไปบ้างไม่จำไปบ้างจำ แต่ก็ พอทำไปมันก็ มันแบบว่าห่านซ้อนไปอีกทีของเราครับ ไม่ใช่ว่าผมทำแล้วผมจำอยู่ตลอดว่าเป็นนั้นเป็นนั้นแต่ว่าห่านมันจะซ้อนไปซ้อนไป โดยทบทวนความจำโดยการทำห่าน ถ้าว่าไม่ทำบางทีก็นึกไม่ออกกันว่าแบบนี้ดีทำแบบนี้ดีแต่พอทำออกไปแล้วความคิดมันก็ออกมา เยอะและก็ไปในแนวทางที่ว่าดีครับ ช่างก็มีผิดไปบ้างแต่ก็มีการแก้ไขได้ครับทุกสิ่งทุกอย่างบนกีตาร์ สามารถที่จะแก้ไขได้ body แตก เสียงมันอาจจะเปลี่ยนก็มาทำฝานจอ body ไม้กันได้ อัดหมายไม้ลงไป กับทำได้ทุกส่วนครับ แล้วแต่ว่า ช่างกับลูกค้าจะตกลงกันว่าจะทำแบบไหน ให้สบายใจกันทั้งสองฝ่าย เพราะถ้าว่าช่างทำไปโดยที่ไม่ปรึกษา เจ้าของกีตาร์บางทีมันอาจจะฝืนใจกันได้ครับก็เลยปรึกษาว่านี่ตกของคุณนะ ไม้ตรงนี้แตก เราสามารถควานได้โดยใช้ไม้ไม้อุดลงไป ถ้าว่าลูกค้าตอบโอเคก็ทำได้ครับ เราไม่ว่ากันกับข้อนี้แต่สมมุติให้ฟังกัน สำหรับ หาดซ้อมผมก็มีซ้อมครับซ้อมกับพวกกีตาร์โปร่งกีตาร์ไฟฟ้า ก็ซ้อมครับแต่ตอนนี้ บางทีมันอาจจะช้าบางทางบ้านเราเพราะว่า อะไรส่วนมากจะสั่งมานะครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนครับที่ติดตามทางสุวิทย์ช๊อบมา และสวัสดีทุกๆท่านขอให้ทุกท่านมี ความสุขในหน้าที่การงานนะครับนะ ผมก็ฝากสุวิทย์ช๊อบกีตาร์แฮนด์เมดไม้ไทย ห้วไทรหรือว่านครศรีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับกับสวัสดีครับ